สวัสดีค่ะ ยายอรสอนหลาน เล่านิทานปรัมปรา วันนี้ยายอรมีนิทานสนุกสนุกมาฝากลูกๆหลานๆทุกคน เราไปฟังกันเลยค่ะ ชีวิตอย่าไปมีข้ออ้างเยอะก็สุขใจได้แล้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีไก่ฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันฝูงใหญ่ ไก่ฝูงนี้มีพ่อไก่ที่แข็งแรงที่สุดตัวหนึ่งเป็นจ่าฝูง ทุกตัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา ทุกๆเช้าก่อนรุ่งสางได้ไม่นาน พ่อไก่ซึ่งเป็นจ่าฝูง จะมีหน้าที่คอยปีนขึ้นไปเกาะบนยอดไม้ แล้วโก่งคอขันเสียงดังก้องกังวานไปทั่ว พ่อไก่จ่าฝูงจะต้องขันต่อไปเรื่อยๆ ขันจนกว่าดวงตะวันจะขึ้นมาฉายแสง แล้วส่องสว่างไปทั่วผืนป่า ชีวิตของพ่อไก่จ่าฝูงก็เป็นเช่นนี้ทุกวันเรื่อยมา พ่อไก่จ่าฝูงมีความสุขมาก เขาชื่นชมแสงตะวัน และรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ดวงตะวันโผล่ขอบฟ้าขึ้นมา เขาคิดเสมอและตลอดมาว่า เพราะฉันขันดวงตะวันจึงขึ้น ถ้าฉันไม่ทำหน้าที่ขันเพื่อปลุกดวงตะวัน ดวงตะวันจะไม่มีทางขึ้นมาได้อย่างเด็ดขาด แล้วโลกใบนี้ก็จะมืดมิดไร้แสงสว่าง กาลเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปี พ่อไก่จ่าฝูงเริ่มเข้าสู่วัยชรา ถึงแม้จะเริ่มเจ็บป่วยและไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนแต่ก่อน แต่พ่อไก่จ่าฝูงก็ยังต้องพยายามตะเกียกตะกาย ปีนขึ้นไปบนยอดไม้ เพื่อจะได้ขันต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อไก่จ่าฝูงเริ่มรู้สึกว่าปีกของเขาไม่ได้มีเรี่ยวแรงเหมือนเมื่อก่อน ร่างกายของเขาแก่ชราเกินไป เกินกว่าที่จะบินขึ้นไปบนยอดไม้ได้อีกแล้ว เมื่อถึงเวลาก่อนรุ่งสางเช่นทุกวัน พ่อไก่จ่าฝูงก็พยายามกระพือปีก เพื่อที่จะบินอีกครั้ง แต่ความพยายามบินครั้งที่เท่าไหร่ เขาก็ไม่สามารถที่จะบินขึ้นไปบนยอดไม้ได้อีกแล้ว ไม่นานก็หมดเรี่ยวแรงและล่วงหล่นลงมา พ่อไก่จ่าฝูงจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายเรียกไก่ทุกตัวมาประชุมกัน เขาเริ่มขอโทษและสั่งเสียด้วยความเป็นห่วง ที่ตัวเองไม่อาจทำหน้าที่ปลุกดวงตะวันได้อีกต่อไปแล้ว พวกเธอจงเตรียมตัวให้พร้อม หาเสบียงอาหาร หาที่อบอุ่นไว้ซุกตัว ดูแลตัวเองให้ดีนะ จากวันนี้ไป โลกจะขาดแสงสว่าง โลกคงจะเหน็บหนาว ใกล้จะแตกสลาย ตัวฉันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะขัน ปลุกดวงตะวันในวันใหม่ได้อีกต่อไปแล้ว ท่ามกลางความโศกเศร้าของฝูงไก่ ลูกไก่น้อยผู้ไร้เดียงสา ก็ถามขึ้นมาด้วยความสงสัยว่า แล้วตอนที่คุณปู่จ่าฝูงยังเล็กๆ ขันไม่เป็น พ่อแม่ของคุณปู่จ่าฝูงใช้ชีวิตในความมืดมนมาโดยตลอดหรืออย่างไร พ่อไก่จ่าฝูงฟังคำถามเสร็จ ก็จากไปพร้อมกับรอยยิ้ม จากนิทานเรื่องนี้ หลายครั้งที่เรามักคิดว่าเราต้องทำแบบนั้นก่อน แบบนี้ก่อนจึงจะสบายใจ เราต้องรอให้เจอเรื่องดีๆก่อนถึงจะมีความสุข ที่จริงแล้วความสุขใจ บางที ก็ต้องขึ้นอยู่กับการกระทำและผลของการกระทำก่อนเสมอ มันไม่ต่างอะไรกับพ่อไก่จ่าฝูง ที่คิดว่าดวงตะวันจะขึ้นได้ก็ต้องรอให้เขาขันเสียก่อน ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว คนเราสามารถสบายใจได้เลย โดยไม่ต้องรอการกระทำหรือผลที่ได้รับการกระทำใดๆ หากจะรอต้องทำอะไรเสียก่อน หากจะรอรับผลที่ดีเท่านั้นก่อน แล้วค่อยสบายใจและมีความสุข เช่นนี้แล้ว ชีวิตของเราจะสบายใจจริงๆได้เมื่อไหร่ ความสบายใจที่แท้จริงแล้ว ไม่จำเป็นต้องรอสิ่งใด ชีวิตอย่าไปมีข้ออ้างเยอะ แค่นี้ก็สุขใจแล้ว หลังจากฟังนิทานแล้ว รู้สึกอย่างไรกันบ้าง สนุกสนาน หรือว่าได้ข้อคิดอะไรกันบ้างไหมคะ ยายอรขอให้ลูกๆหลานๆทุกคน เติบโตเป็นคนดี มีความสุข แล้วกลับมาพบกับนิทานสนุกๆกับยายอรอีกครั้ง ในคลิปต่อไปกันนะคะ